วันนี้เรื่องของเฟสสาม เรื่องเฟสสามนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ
เฟสสามโอ้โห คนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลย
คือ เอาเท้าความก่อนเฟสหนึ่งเท้าความเฟสหนึ่งกับเฟสหนึ่งเนี่ยให้สำหรับผู้เปราะบาง
อืม และผู้พิการ
และผู้พิการนะคะไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านบาท
ห้าพันล้านอืม
เฟสที่สองคือทั้งหมดเนี่ยไปไปอยู่ในทางรัฐเรียบร้อยแล้วไปลงทะเบียนกันแล้วที่ต้องมีโมบายและผูกกับพร้อมเพย์ด้วยนะคะพอเฟสที่สองให้กับ
อืม ครับ
เอ่อหกสิบปีที่ไม่ซ้ำกันกับเฟสที่หนึ่ง
หกสิบปีขึ้นไป อ่า อ่า
พอเฟสที่สามมาโดนบีบไง
อ่า
โดนบีบไงไม่รู้ทำไงดีเฟสที่สามจึงเป็นเฟสที่ ให้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบหกถึงยี่สิบ
ครับ
แล้วก็เอา negative list ออก
ออกเลย
คือพูดง่ายๆซื้ออะไรได้หมดเลยให้
ใครใครซื้ออะไรก็ซื้อ
หนึ่งหมื่น บาทผ่านทางแอปเป๋าตังทางรัฐซื้ออะไรได้หมดเลยอยากทำอะไรทำเลยลุยเลยสิบหกซื้ออะไรสิบเจ็ดซื้ออะไรสิบแปดซื้ออะไรยี่สิบซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร
อืม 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 ซื้ออะไรซื้อจ่ายค่าเกม อืมรัฐมนตรีบอกเขาจะได้เอาไปจ่ายค่าเทอมนะ
อืม
แต่มันย้อนแย้งตรงนี้พี่ปอง ยังคง เอากฎเดิมคือต้องใช้ในอำเภอ หลานผมเรียนราชภัฏเพชรบุรีนะ
อืม
เอออายุอยู่อำเภอเมืองเพชรบุรี แต่ไปเรียนราชภัฏสมมติไปเรียนราชภัฏจังหวัดอื่นอย่างเงี้ย นะ หรือมาเรียนมาเรียนกรุงเทพเนี่ยมันก็ใช้จ่ายค่าเทอมไม่ได้เพราะราชภัฏเพชรบุรีมันอยู่อำเภอเมืองใช่ไหมแต่ตัวเออแต่ตัวตัวเด็กอยู่อำเภอเมือง
อืม
แต่ตัวสถานศึกษาอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ เด็กก็ว่าอย่างนั้นเลย เดี๋ยวค่าเทอมไปเอาเงินพ่อละกันนะ อันนี้เราไป
อืม
เราไปซื้อ เสื้อผ้าซื้ออะไรหรือ ข้างๆมหาลัยมีมีผับนี่เออนะเออเราก็เข้าผับได้
อืม
แล้วอย่าไปคิดนะว่า ผับเนี่ย คือเขาบอกว่าเหล้าซื้อในร้านขายของชำได้ แต่ไปซื้อร้านที่ขายเหล้าโดยเฉพาะคือผับบาร์อะไรอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
คุณคิดว่าเจ้าของร้านเหล้าเขาโง่เหรอ ถูกไหม เออ เขาก็มีหาวิธีในการเอาของคุณไปได้หมดแหละนะ เด็กวัยรุ่นก็ซื้อแบบเด็กวัยรุ่นนั่นแหละมันจะไปคิดอะไรมากมายนะ อาจจะมีบางส่วนที่เขาโอเค ก็ใช้ที่มันมีประโยชน์ แต่ก็มี ไม่น้อยที่ใช้ในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
นะเออ
ก็คือสิบหกถึงยี่สิบอ่ะ
อืม นะ
ใบกระท่อมได้ไหมน้ำกระท่อม
ได้หมดดิ
กัญชากระท่อม
คือถ้าสมมติผมสมมติพูดสมมตินะว่า
เพราะว่าเงินมันอยู่กับเด็กเลย
ใช่และเงินอยู่กับเด็กแล้วร้านค้าก็อยากจะได้เงินเด็กไงใช่ไหม
อ่า พ่อแม่จะบอกได้ไหมว่าเอามาให้พ่อแม่
ผมเนี่ย โอ้มันไม่เอาจากพ่อแม่เพิ่มเติมก็ดีเท่าไหร่แล้วอะ ถูกไหมเออบอกพ่ออย่ามายุ่งนี่เงินผมรัฐบาลให้ผม
อ่า
แล้วแถมนะพ่อบอกเอออย่างนั้นเองเดือนนี้เองได้เงินหมื่นแล้วนะพ่อไม่ต้องให้นะ
ไอ้ที่บอกว่าเรามีพ่อแม่ลูกอีกสามคนแล้วเราจะได้ห้าหมื่นบาทอะไรเงี้ยมันนิยายนะนิยายนิยาย
เออ นิยายนิยายเพ้อเจ้อแต่ละคนมาพูดในเพ้อเจ้อทั้งนั้น
ใช่
นะ
ใช่
ดีถึงบอกว่ามันมันก็จะต้องบอกว่า พ่อก็มีหน้าที่จ่ายเงินเดือนให้หนูเหมือนเดิม ใช่ไหมไอ้นี่เงินหมื่นนี่ไม่เกี่ยวกันกับเงินเดือนที่ที่พ่อให้อันนี้รัฐบาลให้นะ
อืม อืมอืมอืม
เออก็บันเทิงเริงใจกันไป
วันนี้มีคนออกมาพูดหลายคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินเด็ก สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ย คือเปราะบางอ่ะได้
อืม
หกสิบ ตอนนั้นคนก็ยังงงเลยว่ามันจะไม่ซ้ำกันได้ยังไง
อืม
อ่าโอเคผ่านไป คริปโตเคอเรนซียังไม่มี บล็อกเชนยังไม่เห็น อันนี้ก็ยังเป็นเงินสดเหมือนเดิม แต่หยอดลงไปในกระเป๋าตังค์ ก็คือแอปเป๋าตังค์ เราก็อยู่ในในการลงทะเบียนของทางรัฐ แล้วหยอดลงไปเป็นเงินหมื่นบาท หยอดตุ้มหยอดตุ้มลงไป เด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถ้าเราพูดว่าซื้อเสียงก็ได้
อืม
และถ้าเราจะพูดอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้เลย